เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะทำเตียงนอนให้กับคุณชาวบ้านที่เข้ามาอาศัยในบ้านของพวกเรานะพี่ฝนนะ
ได้เลยได้เลยเป็นความคิดที่ดีมาก เดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยเอง
แล้วที่สำคัญแล้วก็พี่เอกมองเห็นเพื่อนโบ้อยู่ในป่าด้วยอยากจะเอากระดูกไปให้เพื่อนโบ้แล้วก็พาเขามาอยู่ที่เนี่ยนะ
เพื่อนโบเหรอ เป็นความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นโบเดี๋ยวนายจะมีเพื่อนแล้วล่ะ
บูบูบู
บุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่ที่ไหนอะ
บุ๊กปิ๊กไม่อยู่อีกแล้วเหรอ
มีแต่ลอล่า
เหมียว
เรามีกรรไกรสำหรับตัดขนแกะอยู่แล้ว แล้วเราก็มีคุณแกะเข้ามาเพิ่มอีก3ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราจะมีเตียงนอนเพิ่ม
จะมีเตียงนอนเพิ่มแน่ๆเอ้าเกือบไปแล้วเขาเกือบออกไปแล้วพี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝนพากลับมาใหม่ได้
ว่าแต่ว่าถ้าเป็นลูกแกะจะไม่สามารถตัดขนได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นไร เรามีขนแกะเพียงพอแล้ว สามารถทำเตียงได้แล้วล่ะ
ตอนนี้เพิ่งจะทำได้แค่เตียงเดียวเองอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาอาหารให้เขาหน่อยละกันนะฟางข้าวมีอีกเปล่า
ฟางข้าวมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวหน้าที่ป้อนอาหารจะเป็นหน้าที่พี่ฝนเองก็แล้วกัน
ต้นข้าวโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
หันมาพี่ฝนบอกแล้วต้นข้าวบ้านเรามีเยอะ
และที่สำคัญอ้อยก็โตไม่แพ้กันเลย
แบบนี้เราทำขนมเค้กได้ยังอ่ะ
ขาดไก่อะต้องมีไข่ไก่ด้วยแล้วก็มีนมวัว
เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากที่เราทำเตียงนอนสำเร็จแล้ว เราไปหาไข่ไก่แล้วก็ไปหาคุณวัวกันดีกว่า
เรื่องนั้นก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเพกจะลองเดินไปในป่าฝั่งตรงข้ามดูก่อนด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นเพกไปเจอกับเหมือนกับเป็น ตึกใหญ่ๆอยู่แล้วก็มีคนน่ากลัวน่ากลัวอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ในไมน์คราฟมีตึกด้วยเหรอ
มีตึกอยู่แต่ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวพี่เอกจะต้องจัดการกับตรงนี้ก่อน
จัดการอะไรอ่ะ
ตรงเนี้ยมีเหมือนกับเป็นทางลับอยู่ด้านล่างแล้วก็ซอมบี้ชอบเกิดออกมาจากตรงเนี้ยพี่เอกจะปิดทางไปเลย
เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน หมู่บ้านเราจะได้ปลอดภัย
นอกจากปิดทางไปแล้วพี่เอกคิดว่าจะทำทางเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างเราจะได้ไม่ล้มด้วยนะ
ทำทางเดินเชื่อมต่อเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยทางเดินตรงนี้เดินลำบากมากๆเลยอ่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
เอาละแล้วก็โบ้นายไปอยู่ไหนซะแล้ว
บัวขึ้นมาจากในน้ำก่อนแล้วเข้า
ลงไปเล่นน้ำเฉยเลย
ใช่
งั้นปิดตรงนี้ไว้ก่อน <laughs>
<laughs> บัวขึ้นมาก่อนแล้วเข้า
เอาละนะตอนนี้เพกก็จะทำการทุบดินส่วนเกินออกเพื่อที่จะทำเป็นบันไดเดินลงมา แล้วก็ เรามีก้อนหินอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าการใช้ก้อนหินจำนวนเยอะขนาดนั้นมันค่อนข้างสิ้นเปลืองพี่เอกก็จะเอาหินเนี่ยไปแปลงร่างให้เป็นสแลบมาก่อน
แปลงร่างเป็นสแลบอย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆเพราะว่าหิน1ก้อนเอาไปวางเรียงกัน3อันก็จะได้สแลบเลยต้อง3ก้อนนะพี่ฝน
ก็ดีเหมือนกันเป็นการประหยัดสิ่งของ
แล้วก็โบ้นายหลบฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็เดินลงมาได้นะ แต่พี่เอกอยากเดินลงมาตรงๆมากกว่า เนี่ย
เราก็จะต้องถมที่เยอะเหมือนกันนะ
ไม่เยอะหรอกแค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย
ก็ลองดู
แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าบันไดสวยๆอะนะ
บันไดสวยๆก็ดี
แล้วก็มีแบบหักมุมนิดนึงเลี้ยวลงด้านหน้า
เดี๋ยวจะล้มนะ
ไม่ล้มไม่ล้มมีหักแต่ว่าเราจะใช้เป็นก้อนดินเนี่ยตั้งขึ้นไปเป็นเสาก่อน แบบนี้ไง นี่สวยเลยเห็นเปล่า
ก็เริ่มดูดีแล้วนะ
คราวนี้เวลาเราเดินลงมาพื้นที่ตรงนี้จะกว้างพอสมควรเราก็เดินได้ปกติอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ละจะต้องวางใหม่ เนี่ยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะเริ่มวางใหม่เลยนะ
ได้เลยได้เลย
ว่าแต่ว่าสแลบที่ทำมา จะต้องขุดก่อนนะสิ นี่ก้อนหินอยู่นี่เอามา64ก้อน
เป็นไงบ้างอะ
แล้วก็เปิดเครื่องจักรขึ้นมาเอาเข้าไปใส่ เลือกเป็นสแลบ แล้วก็กด
เริ่มดูดีขึ้นมาแล้ว
นี่ไงพี่เอกก็จะมีสแลบ64ก้อนกับสแลบอีก30กว่าก้อนเนี่ยนะ เอาไปทำได้เยอะแยะเลย
ก็ดีเหมือนกันคราวนี้เราจะได้เดินไม่หล่นลงไปนะ
นี่เลย เดินลงจากหน้าบ้าน อุ๊ย กดวางผิด ขุดออกไปก่อนดีกว่า
ขุดออกไปก่อนไม่งั้นเราก็อาจจะเดินสะดุดก็ได้นะ
หลบหน่อย หลบหน่อย
ตอนนี้เรามีทางเดินสวยๆเพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว
นี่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 วางลงไปแบบนี้พี่ฝน
นี่ไงเป็นทางเดินแล้วพวกเรา
แล้วก็จะต่อจากตรงนี้ลงไป
สำเร็จ
พื้นข้างล่างจะกลวงๆหน่อย แต่พี่เอกคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้งานเราก็มองไม่เห็นอยู่ดี โบ้นายอย่าลงไปเล่นสิ นี่เดินลงไปอย่างนี้ พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปฝนต่อ
อ๋อ ตรงนี้จะให้กลายเป็นหินไปด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปฝนต่อเติมให้
โอเค โอเค กำลังจะมืดแล้วนะเนี่ย
ใช่กำลังจะมืดแล้วเรายังไม่ได้ทำที่นอนเลยนะ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เรายังไม่ต้องนอนก็ได้คืนนี้อ่ะ ประตู
ประตูหลุดเหรอ
ก็เมื่อกี้ตอนที่พี่ฝนทุบดินออกประตูก็จะหลุดออกมาเองอัตโนมัติอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมเข้าไปใหม่
นี่ไงได้ทางเดินแล้ว เดี๋ยวพี่เอกก็จะวางลงไปให้เป็นทางต่างระดับแบบนี้
มีบันไดสวยๆ
นี่แล้วก็จะเดินต่อลงไปแบบนี้ คราวนี้เราก็จะมีบันไดสวยงาม โว้หลบก่อน
บันไดสวยๆน่ารักจังเลย
แล้วก็วางตรงนี้เข้าไปก่อน1ก้อน แล้วก็วางข้างล่าง1ก้อนเนี่ยเป็นบันไดละ แล้วก็ทำเป็นทางเดินแบบนี้ นี่แล้วก็เดินมานี่ก่อน
เป็นไงบ้างอะ
โบ้หลบหน่อย
เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะ
ก็ดีอยู่ แต่ว่าโบ้ชอบเดินมาบังพี่เอกอะ
ก็ให้โบนั่งอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้นี่นา
ก็อยากให้โบ้นั่งอยู่แถวนี้นะ แต่ว่าโบ้ชอบวิ่งหนีตอนจะให้นั่งอะ เอาละ เอาตรงนี้ออก เรียบร้อย
สำเร็จแล้ว
แล้วเพจโบ้ <laughs> บังทำไมเนี่ย
โบขึ้นมาทางนี้ก่อนแล้วเขา
บู
เหมียวเหมียว
อ้าวลอล่าสวัสดีจ้า แล้วก็ เอาดินตรงนี้ออกไปก่อน
ดูท่าทางโบน่าจะหิวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะทำไมต้องกระโดดลงมาบังพี่เอกอีกแล้วเนี่ย
โบก็อยากรู้ไงว่าตอนนี้พวกเรากำลังทำอะไรอยู่
พวกเรากำลังทำบันไดโบ้นะอย่าบังฉันดิ
ถ้าไม่มีปุ๊กปิ๊กนะเราก็ไม่เข้าใจภาษาโบนะแบบนี้ไม่ได้การแล้ว
คราวหน้าค่อยตามหาปุ๊กปิ๊กแล้วกันนะพี่ฝนนะ
แต่แบบว่าปุ๊กปิ๊กเขาอยู่ที่ไหนกันนะ
นั่นน่ะดิปุ๊กปิ๊กก็น่าจะอยู่แถวเนี้ยนะ แล้วก็วางแบบนี้ลงไป พอยัง
น่าจะพอ
แต่ว่าเดินอย่างนี้จะสะดุดนะดิ
ไม่สะดุดหรอกพอใช้ได้แล้ว
งั้นวางแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้แหละเดินอย่างนี้ไม่สะดุด
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ใครอะ
แย่แล้วซอมบี้
ซอมบี้ที่เป็นชาวบ้านกันเหรอ
แย่แล้วทำไงอะ
เขามาจากหมู่บ้านอื่นเดี๋ยวเพจจัดการเองโอ้ยขอโทษ
มาจากหมู่บ้านอื่นเหรอ
ขอโทษนะลอล่า
มาจากหมู่บ้านอื่นที่ไหนอะ
ต้องเป็นตรงนี้แน่เลยที่พี่เอกเห็นเนี่ย
ที่นี่คือที่ไหนกัน
เหมือนเขาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
หรือว่าที่นี่จะมีนั่นไงคุณโจร
โจรจริงๆด้วยหลบแล้วพี่ฝน
แย่แล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วเราจะต้องช่วยชาวบ้านของพวกเรา
โอ้ย โบ้นายอย่าเข้าไประวัง
เราจะต้องช่วยหมู่บ้านของเราก่อน
เขามีอาวุธโบ้ระวังนะโบ้โบ้
บัวหลบก่อน
ดีนะเนี่ยเราอยู่กันสองคนอ้าวมีมาเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
แสดงว่าที่นี่จะต้องอันตรายมากๆแน่นอนเลย
พี่ฝนช่วยด้วยโบ้ระวัง
ระวัง
โบ้ระวังนายอย่าเข้าไปตรงกลาง
เหมียว
พี่ฝนหลบหน่อย
ลอล่าก็เข้ามาช่วยเหมือนกัน
โบ้โบ้หลบหลบนี่ฉันจัดการเองนี่เฮ้ยช่วยด้วย
เป็นไงมั่ง
เดี๋ยวกลับไป อ้าว โบ้มาได้ไงอ่ะ พี่เอกกำลังไปพี่ฝนรอก่อนนะ กำลังวิ่งตามไปแล้วรอก่อนใจเย็นๆ ตามมาเร็วเข้าโบ้ บูบูบู แย่แล้วพี่ฝนอยู่คนเดียวต้องอันตรายแน่นอน แต่ว่าในตัวของพี่เอกตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง
ทางนี้ทางนี้
กำลังจะไปถึงแล้วรอสักครู่
ทางนี้ทางนี้
นั่นไงอ้อมไปตรงนี้ดีกว่า ถ้าเราวิ่งเข้าไปตรงๆแล้วก็จะต้องเจอกับพวกนั้นแน่
ระวังตัวด้วยนะ
พี่ฝนเก็บอาวุธให้พี่เอกด้วย
เก็บไว้แล้วเรียบร้อย
ไปทางไหนดีเจอคุณวัวด้วยล่ะ ตรงนี้ก็มีคุณวัวอีกแล้ว พี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนอยู่ในป่า
นี่ไง เขาเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างเอาคุณฟักทองมาตั้งเป็นเหมือนหุ่นไล่กาเลยพี่ฝน มาแล้ว
มาแล้วพี่ฝนจัดการเรียบร้อย
นี่ไง ของพี่เอกตกอยู่เมื่อกี้ยังอยู่ใช่ไหมอุ้ย
ใช่ยังอยู่
นี่หัวหน้าเขานี่นะนี่แน่
เจอหัวหน้าแล้วเหรอ
นี่ไงเขามีธงอยู่บนหัว
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นห่วง
อ้าว
พี่ฝนจัดการแล้ว
เราจัดการเขาไปแล้วเอา
แย่แล้วแย่แล้ว
โบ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 อย่าพี่ฝนเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
โบฉันขอโทษ
พี่ฝนต้องเอาอาหารให้โบกินแล้วล่ะ
ได้
โบน่าจะโกรธพี่ฝน เอาแล้วนะ ตรงนี้ยังมีอยู่อีก รีบจัดการเขาเร็วเข้าพี่ฝน
รีบจัดการก่อน
เขามาจากไหนกันเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ยังมีกระโดดลงมาอีกเหรอ อ๋อเขาอยู่ข้างบน รีบขึ้นมาข้างบนกันเถอะ
อยู่ข้างบนอย่างนั้นเหรอ
ทางขึ้นอยู่ทางไหนอะ
มีบันไดอยู่ไหนอ่ะ
ทางขึ้นไม่เจอ ตรงนี้ไม่ใช่ แล้วก็เจอแล้วอยู่ฝั่งนี้
บันไดอยู่ข้างในบ้านเหรอ
มีบันไดน่าจะเป็นหอคอยพี่ฝน
ระวังให้ดีนะ ข้างบนก็อาจจะมีโจรอีกนะ
ได้เลย แต่ว่าพี่เอกรู้แล้วว่าที่นี่จะเอาไว้ทำอะไรดี
ไว้เป็นหอสังเกตการณ์
พี่เอกจะมานำไม้จากที่นี่ไปใช้อะ
จริงเหรอ
โอ้โห
มีอะไรบ้าง
เจอไม้ เจอเหล็ก เจอแครอท เจอมัน เจอทุกอย่างเลย
เจอมันฝรั่งเหรอ
แบบนี้อยู่รอดได้แล้วนะเนี่ย
อยู่รอดปลอดภัย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอของตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
มีหน้าล่ะคุณชาวบ้านก็ถึงไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ
พวกนี้ต้องไปเอาของคุณชาวบ้านมาแน่เลย เอาลอล่าอย่าเพิ่งกระโดดขึ้นมา
เหมียว
ทำยังไงดี พี่ฝนเก็บไม้ไปเยอะ
เก็บไม้ไปแล้วเรียบร้อย
เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว
ใกล้จะมืดแล้ว
ไปทั้งมืดๆนี่แหละ
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวเก็บไม้ตรงนี้ไปแล้วเราจะเดินยังไงอะ
ฮะก็ลงบันไดมา
ตรงบันไดหยิบที่เสาไปก่อนก็ได้
ลงบันไดมาก่อนเร็วเข้า
นี่ไงเสา4ต้นเนี่ยขุดไปได้เลยนะเนี่ย แบบนี้แล้วก็ใช้ได้แน่นอน
เราจะมีไม้ใช้กันแล้ว
เขามาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมเข้ามาเยอะจังเลยคราวเนี้ยเงียบๆอย่าเสียงดัง
แสดงว่าจะต้องเป็นพรรคพวกที่เหลือที่กำลังกลับมาที่บ้านแน่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เราต้องสู้แล้วพี่ฝน เขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกอย่าเสียงดัง
เขาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
มีขนมปังด้วยเร็วเข้า
ขอกินขนมปังก่อนได้ไหม พี่ฝนรีบจัดการเขาแล้วรีบกลับบ้านเรากันเถอะ เจอไหม
เขาอยู่ข้างนอกไง
เรารีบหนีไปตอนนี้กันดีกว่า
นี่ไงเขาเข้ามาแล้ว
เขาเข้ามาแล้วพี่เอกต้องจัดการเขาแล้ว นี่ นี่แน่นี่แน่
ระวังให้ดีนะ
นี่แน่ นี่ จัดการได้แล้วพี่ฝน
เราจะต้องออกไปจากที่นี่กันแล้วล่ะ
ไปกันเถอะ อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย อยู่ไหนเนี่ยรีบลงมา
กำลังตามไปรอแป๊บหนึ่ง
พี่เอกเก็บ อันนี้คือแต่เขาสัตว์ เป่าได้ด้วย
เป่าได้ด้วยเหรอ
แย่แล้วพี่ฝน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
รีบกลับกันดีกว่า
ลงมาข้างล่างเร็วเข้า
นี่ไงแต่เขาสัตว์ที่พี่เอกเจอมานะ แต่ว่ารู้สึกพอเป่าแล้วเขาจะวิ่งตามมากันเต็มเลย รีบกลับกันเถอะ ทางนี้ทางนี้
กำลังตามไป
กลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว นั่นไง หมู่บ้านของเรา
กลับมาถึงอย่างปลอดภัย
แบบนี้เราก็มีอุปกรณ์ใช้ในการอัปเกรดบ้านได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่
มานี่เลย มานี่เลย นี่เดี๋ยวให้ดู
กลับมาถึงบ้านแล้ว
ถ้าเราเป่าแต่เขาสัตว์ตรงนี้ เราก็จะไม่มีคุณโจรเข้ามาใช่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองเป่าดูก่อนแล้วกันนะ ไม่มีนะเขาไม่มานะพี่ฝนนะ
เขาไม่มาก็ดีแล้วล่ะ
เอาละนะคราวนี้เราก็ได้อุปกรณ์อัปเกรดบ้านแล้วคราวหน้าต้องไปตามหาปุ๊กปิ๊กให้ได้เลย
พี่ฝนได้แครอทมาด้วย